สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ช่างมวลอยู่จังหวัดลพบุรีนะพี่น้อง มาติดตั้งหัวเจาะมื้อนี้พี่น้อง เข้ากับรถคูโบต้า KX033 พี่น้อง นี่รถใหม่ได้ซื้อมาใหม่ๆ เลยนี่ ตอนนี้กำลังสิยกหัวเจาะ 530 ลงพี่น้อง เดี๋ยวยกลงมาติดตั้งกันเลย ซื้อมาเมื่อวานพี่น้อง ซื้อมาใหม่ๆ เลย ชั่วโมง นี่ใหม่เลย หัวเจาะกะใหม่พี่น้อง รถกะใหม่ คูโบต้านะ KX033-4 โอเค ไปติดตั้งกัน โอเคพี่น้อง ตอนนี้จะติดตั้งหัวเจาะนะ ก่อนอื่นต้องใส่อันนี้ก่อนพี่น้อง ในตัวปลดไวนะ เจ้านี่เพิ่นซื้อหัวเจาะพร้อม ตัวปลดไวพร้อมเนี่ย เวลาถอดปุ้งกี๋หรือถอดอะไรก็จะไม่ต้องไปขันน็อตหลายขั้นตอนพี่น้องเนี่ย ปลดไว ใส่ตัวปลดไวเข้าไป ปรากฏว่าใส่บ่ได้นะพี่น้องนี่ ใส่กับหัวเจาะบ่ได้พี่น้อง นี่ระยะห่างบ่ได้พี่น้องนี่ ขันอ้าออกจนสุดพี่น้อง จนสลักหลุดก็ใส่บ่ได้ แต่ใส่กับปุ้งกี๋ได้นะพี่น้อง แต่ใส่กับหัวเจาะบ่ได้ ใส่บ่ได้พี่น้อง งานนี้เรียบร้อยครับ